นายมีพลังจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ปากเสียจริงๆเลยนะนายเนี่ย
ไอ้ผีกาก
ไอ้มนุษย์โง่
ให้พวกนายอย่าเพิ่งทะเลาะกัน เอาสถานการณ์ตรงหน้าให้ผ่านก่อน
นายลองจินตนาการถึงภาพฟ้าผ่าดูสิ
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า เอ๋บทจะง่ายก็ง่าย แล้วเอาไงต่อ
นั่นแหละ ยิงสายฟ้าผ่ามันเลย
ฮะ อันนั้นทำไม่เป็น
แน่ เฮ้ยร่างกายก็ยังดูแข็งแรงอยู่นี่ นี่มันอะไรอ่ะ วิญญาณกระจอกกระจอกหนึ่งตนเหรอ ช่วยเด็กเนี่ยนะ
พูดมากว่า เข้ามาใกล้ๆสิเดี๋ยวจะได้รู้ว่าฉันกระจอกจริงหรือเปล่านะ
เฉย เฮ้ย นายอย่าไปท้ามันดิ
ทากินายโอเคไหม
เฮ้ย ไอเด็กเงียบ
กิน ให้ฉันนับ1 2 3แล้ววิ่งนะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวฉันจะ
จะรีบไปไหนอ่ะหืม เอ๊ะจะว่าไป ไอเด็กอ่อนแอแบบแกฉันไม่ต้องสนใจก็ได้นี่นะ ถ้าพูดไป ยังไงดีอ่ะ คนแบบแกไม่มีใครสนใจอยู่แล้วอ่ะ พูดไปใครก็ไม่เชื่อถ้าเอาไปเล่าให้คนฟังอ่ะนะ
เฮ้ย ไอ้ผี อย่ามาว่าเพื่อนฉันนะเว้ย
ฮะ งั้นก็ขายนี่ก่อนเลยละกัน ตกใจเหรอ ไม่ต้องตกใจหรอกไหม เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วอ่ะ แหมแหมแหม ตาแดงกามคิ้วขมวดเลยนะ ถ้าจะโกรธแล้วก็ไปโกรธยายแก่ของแกซะเถอะ
เฮ้ย ไอ้ผี ตอนเนี้ยฉันโกรธสุดๆเลยว่ะ เดี๋ยวแกได้เจอแน่ เพราะตอนเนี้ย ฉันเริ่มคิดชื่อท่าไม้ตายฉันออกแล้วว่ะ ชื่อว่า Thunderboom เป็นไงล่ะ ไอ้ผีกระจอกเลย ไหวไหมเกียนท้องไม่ทะลุใช่ไหม
ว่าไหวนายทำไมเหรอนายเคยเหรอ
ก็เจอกันครั้งแรกเจ้าผีบ้านั่นก็ต่อยท้องฉันทะลุเลยนะสิ
อุ้ยน่าสยองแล้วทำไมเราต้องมาที่นี่ด้วยล่ะ
คาเคสึ
ที่นี่น่าจะปลอดภัยนะ ฉันสัมผัสได้ถึงพลังป้องกันน่ะ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็คงจะมีใครสักคนในโรงเรียนที่รู้เกี่ยวกับผีเยอะนะสิเลยมีเขตป้องกันวิญญาณไว้พร้อมเลยละ
อืมแล้วนายอ่ะเข้ามาได้ไงอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
จะรู้เหรอ คิดเอาเองดิ
ฉันว่าฉันขอนอนพักก่อนนะฉันเจ็บท้องค่ะ
เออโอเคแล้วงั้นก็นอนไปก่อนนะ เออเคสึไปเล่นเล่นกัน
นายบาดเจ็บอยู่ไม่ใช่หรือไง เดินไหวด้วยเหรอ
คงหิวมั้งไปลงหางกัน ออกมาสิวะ ทำบ้าของเราเนี่ยรีบมาเร็ว อุ๊ย
อืม
ไอ้ใครสึคือฉันควรทักไหมอ่ะมันมีคนอยู่ด้วยในเนี้ย
แล้วแต่นายสิ
อืมงั้นช่างแล้วกัน ชีฟเดินมาเนียนๆชีฟ หยิบหนมให้กิน โอเคได้หนมละ ปึ๊บ ไปเดี๋ยววะ
นี่
อืม
ชื่ออะไรอ่ะ
เออ ชื่อทากิอ่ะทำไมเหรอ
อีกคนอ่ะที่อยู่ห้องโรงพยาบาล
อืม อีกแล้วเหรอสามวันนี้เจอแต่ตัวประหลาด เฮ้ยเออชื่อกิน
โอเคอะ
อืม เอ้าไปไหนมาวะ อ๋ออ๋อ
แต่ดูเหมือนว่าจะมองไม่เห็นผมนะ
อืมงั้นฉันไปก่อนนะ ไปเดี๋ยว
อืมอืม
นี่ท่านเลิกสนใจเด็กนั่นได้แล้ว มันไม่มีประโยชน์หรอก
เฮ้ยกินบ้ากลับบ้านเถอะ โอ้ยมีแต่เรื่องให้ปวดหัวเอ้ยวันนี้ เออเกียนแล้วเรื่องบ้านทำไงอ่ะ บ้านนายเละขนาดนั้นอะ
ก็ไม่ต้องห่วงหรอกบ้านผมมีตั้งสามหลังบ้านหลังนั้นก็ปล่อยไปเถอะพ่อแม่ของฉันไม่มีเวลาว่างมาดูอะ
โอ้บ้านนายคงรวยมากๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้สิแต่ผมมีเงินเยอะมากอะ
อืมนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่นายโดนแกล้งก็ได้นะ เฮ้ยไปลงมาเถอะ อืม ชึบกี่มา
นักเรียนทากิรอก่อน
อืม อืม
รอสักพักได้ไหมอะครูมีเรื่องจะคุยด้วยนะ
อืมนานไหมอะครู
รอจนนักเรียนคนอื่นออกจากโรงเรียนน่ะนักเรียนรอได้หรือเปล่าล่ะ
อืมว่าไงเกียน ได้ปะ
ได้สิ
งั้นได้ครูเดี๋ยวผมหาที่นั่งรอก่อน
ใช่
โอเคนะครู เมื่อกี้มามานั่ง เฮ้ย โอ้ยโคตรนานเลยอะกินนักเรียนคนอื่นกลับมาหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย
ใช่ แม่จ้าเรียกพวกเรามาแค่สองคนน่ะ แล้วจานเขาไปไหนเรียกเราวันตั้งนานเนี่ยพระอาทิตย์จะตกอยู่แล้วเนี่ย
รอนานไหมนักเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเอ้ยอาจารย์โอ้โหสุดๆเลยอาจารย์อาจารย์ไปไหนมาเนี่ยแล้วอาจารย์มีอะไรคุยกับผม
นี่ใช่เพื่อนพวกเธอไหมอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยจารย์มองเห็นด้วยเหรออาจารย์
โอ้ยนักเรียนทากิ จานสักมานะดูไหมล่ะ
ฮะไหนอาจารย์ลองโชว์
นี่ไงล่ะนักเรียน
อุ้ย โอ้โห อันนั้นรอยอะไรตรงท้องอาจารย์ อะ
โอ้รอยสักไง
รอยอะไร
จานสักมาเยอะนะมันอาจจะดูเหมือนกากเกลื่อนเล็กน้อยนะ
จริงอาจารย์ แล้วทำโอ้โห งั้นก็อย่าบอกนะว่าที่วิญญาณมันเข้ามาโรงเรียนไม่ได้ก็เพราะว่ามีอาจารย์อะ
ใช่แล้วนักเรียนทากิจานสงสัยอยู่แล้วทำไมวิญญาณตนนี้มันถึงเข้ามาได้
อืม
จานมีอยู่แค่นี้เหรอที่เรียกพวกเรามาคุยเนี่ย
นั่นสิ
มีอีกนักเรียนใช้พลังวิญญาณได้ใช่ไหมล่ะทากิ
โอ้ยอาจารย์ไม่อยากจะโม้ใช้ได้อยู่แล้วอาจารย์ครับ เอ้ย
ไหนโชว์สิ
อ่าพวกนี้โชว์ให้เลย เอ๊บอ้าว Thunderboom ชิบ ออกมาวะ
ทากิคงยังไม่เข้าใจในพลังสินะเลยใช้มันไม่สามารถใช้ได้ตามที่ต้องการน่ะ
แล้วทำไมอาจารย์ถึงรู้ล่ะว่าผมมีพลัง
งั้นตามมาดินักเรียนทั้งสอง
ได้อาจารย์ แล้วกินตามมา
ไป
อาจารย์ไม่คิดปล่อยเพื่อนผมเลยนะโอ้โห
เอาจารย์ลืมนะโทษที
โอ้อาจารย์เอ้ยเพื่อนผม
นี่จาน
อืม
ไปไหนอะไปด้วยสิ
ได้สิตามมาพวกเธอน่ะมีแววกันทุกคนแล้วนะ
อ่ะอ่ะคันนี้เหรออาจารย์โอ้โห มันขึ้นได้จริงใช่ไหมอาจารย์
ใจเย็นนะเข้าไปก่อน
เอาได้อาจารย์มันเปิดไงอาจารย์ผมไม่เคยขึ้นเนี่ยมันพังไหมเนี่ยเอ้ยขึ้นไงทุกคน
เปิด อีกฝั่งน่ะนักเรียนเปิดอีกฝั่งนึงน่ะ
เอ้ยเอ้ยขึ้นด้วย เอ้ย
เออขึ้นได้ไหมเนี่ย
เอ้ย เอ้ยมาจานไปเลยจานจานไปเลย
นายขึ้นรถได้ไหมเนี่ย
แกขึ้น แกขึ้นรถเป็นหรือเปล่าน่ะ
จานไป โอ้ยจานเรามาทำไมที่เนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่บ้านร้างนี่จาน
ใจเย็นๆแล้วเข้าไปก่อนนะ
อืมเข้าก่อนอะแล้วจานไม่ลงมาอาจารย์ลงช้ายังไง
อืม
มาเร็ว
ไม่ดิ
อืม เออชึบ
แต่ทำไมมันมีลิฟต์ด้วยล่ะจาน
เออนั่นสิ
ขี้สงสัยจังนะพวกเธอเนี่ยไปเข้าลิฟต์ได้แล้ว
ได้อาจารย์ ชึบอุ้ยจานกดเลยนะ
กดเลยนะอย่าสงสัยกด มีให้กดก็กดไปสิ